สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นคอกเนาะ คอกที่สามครับผม การออกไข่ฟัก ของนกเขาคู่นี้นะครับ จากหลังแรกท่านเห็นหญ้าข้างล่างนี่ไหมฮะ ช่วงนั้นที่ว่าแดดส่อง แต่ทีเนี้ยใบใบมันหล่นไปเรื่อยๆ มันก็ไม่สามารถที่จะกันแดดได้ก็ ทำใหม่ขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนั่นนะครับ อย่างที่เห็น เป็นเป็นคอกที่สามนะครับ สรุปแล้วที่ที่ผมเฝ้าดูเนี่ย สามคอกเนี่ยทั้งหมดหกตัวลูกนะครับผม ครั้งละสองตัว แต่แต่รอดห้าตัวไปหนึ่งนะครับ คงโดนแมวอะเนาะ ไม่รู้ว่าแมวตัวไหนนะครับ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตัวเนี้ยคู่เนี้ยจะรอดหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงนี้ยังรอดอยู่เพราะว่า แมวอะไรเนี่ยมาไม่ได้นะครับ มันอยู่ไกลนะครับผม อยู่ปลายกิ่ง ก็เลยทำตรงนี้ตลอด ไข่ตรงนี้ตลอด คู่นี้นะครับ เป็นคู่จากหน้าปกผมเลยนะนะครับ ผมเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ นกเขาคู่นี้ โตไวมากครับผม ใช้เวลาฟักก็ไม่นานนะครับ ก็เปลี่ยนกันหาอาหารแล้วก็มาป้อนผัดกันออกไปหากินนะครับผม ตัวพ่อกับตัวแม่นะ เดี๋ยวพอโตก็ออกฝึกบินครับผมก็เพื่อปีกกระโดดไปโน่นไปนี่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่สาม ของนกเขาชวานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม เงียบไปสักพักหนึ่ง คลิปหน้าเรามาดูไอ้นกกระติ๊ดขี้หมูกันนะครับผม อ่า อยู่ต้นเดียวกับนกเขาเนี่ยครับ ทำรังอยู่สองคู่นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไปขโมยอีกรังหนึ่งอ่ะ ขโมยหญ้านะครับผมที่อีกรังหนึ่งเอามาสาน อีกตัวหนึ่งไปขโมยขึ้นไปทำรังตัวเองนะครับ ร้ายจัดครับผมกระติ๊ดขี้หมูนะครับ สวัสดีครับผม